ประเทศจีนนะคะมีการต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันที่จนถึงขณะนี้ประกาศออกมาว่าเป็นนโยบายจับเสือจับแมลงหรือว่า Tigers and Flies นะคะประกาศโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหลังจากที่มารับตำแหน่งจนถึงขณะนี้ผ่านไปเกือบสองปีเต็มปรากฏว่าเขย่าระบบการเมืองของจีนกันอย่างหนักหน่วงนะคะเพราะว่ามีสมาชิกพรรคถูกตรวจสอบไปไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแล้วนะคะนี่ก็คือภาพล้อเลียนนะคะว่าจีนกำลังใช้มาตรการเข้มข้นจะยิงทั้งเสือจะใช้ทั้งยาฆ่าแมลงนะคะเพื่อที่จะจับทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงและเจ้าหน้าที่ระดับล่าง เสือที่ว่านี้ก็คือเจ้าหน้าที่ระดับสูงค่ะส่วนยุงก็คือเจ้าหน้าที่ระดับล่างๆที่วนเวียนในการทำงานในระดับภาคราชการของจีนนะคะถูกตรวจสอบอย่างหนักค่ะไม่ว่าจะเป็นการส่งดอกไม้การรับสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆไปจนถึงการเข้าร่วมงานพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการในระดับใหญ่ๆนะคะซึ่งล้วนอาจจะเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันค่ะ มีคณะกรรมาธิการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตั้งขึ้นนะคะตัวย่อก็คือ ซี ซี ดี ไอ ซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการตรวจสอบวินัยของเจ้าหน้าที่ทำการสำรวจออกมาโดย South China Morning Post นะคะทำกราฟิกมาให้ดูอย่างสวยงามปรากฏว่าจุดแดงๆนี้ก็คือเสือตัวใหญ่ๆค่ะเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ถูกตรวจสอบและถูกลงโทษส่วนสีฟ้าๆที่กระจายกันอยู่ทางบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศนะคะก็คือเจ้าหน้าที่ ในระดับล่างหรือว่าเปรียบเป็นยุงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันเหล่านี้ถูกตรวจสอบค่ะและจนถึงขณะนี้มีกว่า หกร้อยเก้าสิบ คนแล้วนะคะที่ถูกลงโทษซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงๆและเป็นคนที่เป็นแกนกลางของพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนค่ะซึ่งสร้างความ ตกตะลึงไม่น้อยนะคะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะใช้มาตรการหนักหน่วงถึงขนาดนี้ค่ะ South China Morning Post รวบรวมคดีหลักๆมาให้ดูนะคะตามรายงานของ ซี ซี ดี ไอ ค่ะโดยกรณีแรกเกี่ยวข้องกับโจหยงคังนะคะเป็นนักการเมือง ที่เป็นอดีตผู้บริหารของบรรษัทปิโตรเลียมขนาดใหญ่ และเกี่ยวข้องกับการบริหารงานในคดีหลักๆนะคะโดยนักสังเกตการณ์ทางการเมืองของจีนถึงกับระบุว่า ขณะนี้ไม่มีใครกล้าที่จะนอนหลับสนิทเพราะว่าไม่รู้ว่าระเบียบการในการเข้าไปตรวจสอบเพื่อที่จะดูว่าเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันมีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนตายตัวอย่างไรค่ะ คดีแรกที่ถูกกล่าวถึงนะคะกรณีของโจหยงคังค่ะที่เป็นกรรมการของบรรษัทปิโตรเลียมของจีนปรากฏว่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องสาวไปถึงผู้บริหารระดับสูงๆและรายงานฉบับนี้ระบุว่าโจหยงคังนี้ก็คือเสือตัวแรกที่ถูกสอยร่วงจากตำแหน่งในครั้งนี้ค่ะ ถัดไปนะคะกรณีที่ระบุไว้ในรายงานของ ซี ซี ดี ไอ เช่นเดียวกันก็คือการตรวจสอบอีกหนึ่งมณฑลนะคะถูกขนานนามว่าเป็นแก๊งชานซีค่ะเกี่ยวข้องกับส่งลินนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงปรากฏว่าเข้าไปทำสัญญาเรื่องของเหมืองแร่และสาวไส้ไปถึงคนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเขานะคะ นี่ก็เป็นเสือตัวที่สองค่ะที่ถูกจัดการ ในการต่อสู้กับคอร์รัปชันของประเทศจีน ถัดไปนะคะ ในรายงานที่ถูกระบุถึงก็คืออาณาจักรยูนนานหรือว่าแคว้นยูนนานมณฑลยูนนานของประเทศจีนซึ่งเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มากมายเช่นเดียวกันล่ะค่ะและหลังจากตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไบเอ็นไปนี่ก็ถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะคะจากการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น กรณีเจียงซีแก๊งนะคะปรากฏว่ามีผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยถูกบอกว่าน่าจะเปรียบเทียบว่าเป็นยุงเพราะว่าให้ข้อมูลของการรับสินบนการรับค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ที่มีพรมแดนติดกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม เมียนมาและประเทศลาวนะคะเป็นการรับสินบนจากการลงนามในข้อตกลงก่อสร้างโครงสร้างขั้นพื้นฐานแต่หลังจากนั้นหลังจากที่เขาเปิดเผยข้อมูลปรากฏว่าตัวเขาเองก็โดนไปด้วยนะคะเพราะว่าถูกตรวจสอบแล้วเกี่ยวข้องกับการรับเงินรับค่าน้ำร้อนน้ำชาในการลงนามในข้อตกลงด้วยค่ะ อีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือแก๊งแก๊งที่ กวางเจานะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ในระดับต่างๆและแน่นอนว่าเมื่อการตรวจสอบเกิดขึ้นก็ไม่ได้เฉพาะคนที่ถูกระบุเท่านั้น ญาติหรือว่าสมาชิกในครอบครัวเครือข่ายต่างๆนะคะที่คนที่ถูกตรวจสอบเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอย่างน้อยในเวลาสองปีก็ถูกสอยร่วงออกจากตำแหน่งในปัจจุบันค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งวงการนะคะที่สร้างความตกใจอย่างมากก็คือกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน นายพลสูนะคะซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ถูกวางอำนาจหรือว่ามีบทบาทอย่างมากในการ บริหารกองทัพของประเทศจีนและถึงกับถูกวางว่าอาจจะเป็นผู้นำ รุ่นต่อๆไปที่อาจจะได้ขึ้นถึงเป็นระดับประธานาธิบดีของจีนแต่ปรากฏว่าเกี่ยวข้องกับการรับเงินสินบนที่เกี่ยวข้องกับกองทัพนะคะจนขณะนี้ก็ถูกสั่งลงโทษและจะต้องถูกตรวจสอบย้อนหลัง เป็นภาพที่ฉายให้เห็นภาพรวมนะคะของปัญหาการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นและกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระบุว่าถ้าพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนไม่ตื่นตัวประชาชนก็จะยิ่งรู้สึกว่าไม่เชื่อถือพรรคคอมมิวนิสต์และจะทำให้ความแข็งแกร่งของพรรคน้อยลงน้อยลงและในที่สุดแล้วก็จะไม่สามารถบริหารประเทศได้จึงนำมาสู่ นโยบายการจับทั้งเสือและยุงในครั้งนี้นะคะจนออกมาเป็นตัวเลขที่จนถึงขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ทั้งระดับบนระดับล่างถูกดำเนินคดีถูกตรวจสอบถูกปลดจากตำแหน่งไปแล้วไม่ต่ำกว่าหกร้อยเก้าสิบคนค่ะ คุณผู้ชมคะ